กลับมาทำงานที่โรงแรมนะ
ไอ้เรื่องเป็นเชฟที่โรงแรมอะ ผมว่าอย่าพึ่งเลย
งั้นผมเปิดรับสมัครตำแหน่งใหม่ดีกว่า รับสมัครแค่คุณคนเดียวนะ
ผมเปลี่ยนไปแล้วนะแทน ผมไม่ได้รักคุณแล้ว
ผมก็ทำให้คุณได้แค่นี้แหละ ดูแลตัวเองนะครับ
อยู่กับผมก่อนได้ไหม ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณ
ผมตั้งสติแป๊บนะ เรื่องที่คุณจะคุยด้วยเนี่ย เรื่องงาน หรือว่าเรื่องส่วนตัว ผมจะได้แยกแยะถูก
กวนนะ เรื่องที่ผมพูดไปวันก่อน ว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณน่ะ จริงๆแล้ว ผมพูดไปอย่างนั้นแหละ ผมแค่กลัวว่าคนจะเข้าใจผิด ว่าผม นอกใจแฟนจนต้องเลิกกัน
คุณไม่ต้องไปสนใจคำพูดพวกนั้นหรอก เดิมทีผมก็ แอบรักคุณข้างเดียวมาตลอดอยู่แล้วอะ ถ้าจะมีสักคนที่ต้องผิดอะ ก็คงต้องเป็นผมแหละ
ทำไมคุณถึงยังรอ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ให้ความหวังคุณเลย
ก็เพราะผมเป็นห่วงคุณไง มันน่าหงุดหงิดนะ ที่เห็นเขาทำกับคุณแบบเนี้ย ทั้งที่ผมทำได้ดีกว่าแท้ๆ
ขอบคุณนะ คุณทำให้ผมรู้ว่า ความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ ต่อให้เราพยายามรักษาไว้แค่ไหน สุดท้าย เราก็ต้องปล่อยมันไปอยู่ดี
แต่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ
คุณทำแล้ว คุณแค่ไม่รู้ตัว อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องนะที่ผมอยากจะบอก คือผมเนี่ย ไม่ได้รักแทนคุณแล้ว ผมกับเขา เราเป็นแค่อดีตกัน
งั้นก็แปลว่า ตอนนี้ใจคุณว่างแล้วสิ ถ้างั้น ก็แปลว่าผมมีความหวังแล้วใช่ไหม คุณตอบผมมาก่อน
ง่วงจังเลย โอ้ยง่วงอะไม่ไหวแล้ว ของีบก่อนนะ
คุณเตง
ไม่ไหวแล้วไว้ค่อยคุยกันนะ
พรุ่งนี้ร้านก็ปิด คุณได้นอนทั้งวันอยู่แล้ว คุณเตง คุณตื่นมาคุยกับผมก่อน ถ้างั้นวันนี้ผมกลับแล้วนะ ไว้ร้านเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารอฟังคำตอบของคุณทั้งวันเลย
พรุ่งนี้ถ้าไม่มีแผนไปไหน เราไปเที่ยวกันนะ
ให้มารับกี่โมงก็บอกมาแล้วกัน
ไปจริงก่อนเนี่ย เอ้ย เล่นอะไรของคุณเนี่ย
นี่เนี่ย มาแกล้งผม คุณแกล้งหลับก่อนนะ คุณมาคุยกับผมไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้คุณแกล้งหลับทำไม
ผมง่วงจริงๆเมื่อกี้เนี้ย
คุณไม่ได้ง่วงคุณแกล้งหลับ
แล้วคุณมาแกล้งทำให้ผมตกใจทำไมอะ เล่นเป็นเด็กเลย
สับใจใส่ไปแล้วเต็มใบสุดสัดล้นใจให้เธอได้ชิมเพลินเพลินให้เธอต้องการแค่เพียงเธอยิ้มก็ทำให้หวานมันไปทั้งใจ อยากให้เธอมาเห็นดวงใจของฉันทั้งใจและเธอจะเห็นเพียงเธออยู่เต็มข้างในฉันรอให้รักเธอมาวุ่นวายในใจทุกวัน
คุณ หมอบอกให้พัก ยังจะกลับมาโรงแรมอีก
ผมมาหาคุณไง มีอะไรจะให้ดูไง เดี๋ยวมานะ
ของสะสมอะไรของคุณเนี่ย
ของที่ผมเคยทำหายนะ บางอย่างก็ซื้อใหม่ แต่ดันมาหาเจอทีหลัง
คุณก็เลยเก็บมันไว้ในนี้เนี่ยนะ คนนี้ก็ขี้ลืมเหมือนกันนะเนี่ย
บางทีผมก็ยุ่งๆเนี่ย เลยลืมว่าตัวเองเอาอะไรไปวางไว้ที่ไหนบ้าง เหมือนที่ลูกค้าชอบลืมของไว้ที่ห้อง เราเลยต้องมีงาน Lost and Found ในโรงแรมไง เพราะของที่สำคัญนะ คนที่ทำมันหาย ก็ต้องพยายามหาจนกว่าจะได้คืน
คนนี้ก็เก่งเนาะ หาได้ตั้งเยอะ
ผมนึกว่าผมจะทำคุณหายไปซะแล้วคุณ คุณอย่าหายไปไหนอีกนะ ผมไม่รู้ว่าจะเจอคนแบบคุณอีกไหม
ผมขอโทษจริงๆนะคุณ ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ ผมไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะคุณ ผมยังดันไล่คุณไปอีกอ่ะ จริงๆ ผมจะกลับมาให้คุณช่วยนะ แต่ผมดันกลับทำตรงข้ามหมดเลยอะ
ผมมาขอโทษเหมือนกันนะ ที่ผมไม่ได้อยู่กับคุณ ในวันที่คุณลำบากที่สุดอะ
ผมผ่านอะไรมาเยอะแล้วคุณ ผมแกร่งขึ้นเยอะแล้ว
อ่อนแอบ้างก็ได้ จากนี้คุณจะมีผมแล้วนะปุ่น ผมจะคอยดูแลคุณเอง
นี่เอาดีๆคุณพาผมมาทำอะไรที่ศาลเนี่ย
ก็ช่วงนี้คุณเจอแต่เรื่องแย่ๆผมก็อยากให้คุณได้เจอเรื่องดีๆบ้าง ผมบนให้คุณด้วยนะ
บนให้ผมเนี่ยนะ
อืม
คุณบนอะไร
ก็ขอให้คุณได้เจอคนดีๆจริงใจรักจริง คอยดูแลทนุถนอมคุณไปรับไปส่งแล้วก็ที่สำคัญนะ ต้องทำอาหารอร่อยด้วย
โอ้โห ถ้าคุณสมบัติครบขนาดนี้นะผมว่า คงไม่ได้เจอง่ายๆหรอก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคุณ ถ้าเกิดคุณได้เจอแล้วก็สมหวังกับเขาคนนั้นขึ้นมาเนี่ย ผมจะแก้บนด้วยการ ให้ตัดจุกเลยอะ
คุณพูดเองนะ ผมจะเป็นคนตัดเองกับมือเลยเนี่ย
ยังไม่ใช่ตอนนี้ คุณเอามาตัดอะไรตอนนี้อ่ะ
เอาคุณสัญญาแล้วนะ
เออไม่ได้มันตอนนี้อะไรอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ยอย่าบอกนะว่าดูลายมือเป็นด้วย
ก็เคยศึกษามานิดหน่อย
อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะมูก็ต้องมูให้สุดอะนะ ว่ามา
เนี่ย เส้นเนี่ยเส้นชีวิต อันเนี้ยเส้นหัวใจ ส่วนเนี่ย เส้นเนื้อคู่ แฟนเก่าอะไรเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่หรอก เนี่ยเส้นมันขาดกัน
เอาดีๆหมอดูหรือหมอเดาเนี่ย
จริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนื้อคู่ที่แท้จริงกำลังจะปรากฏเนี่ยเส้นเนี้ย
ไหน ไม่เห็นมีเลยมั่วแล้วเนี่ย
คุณเจอแล้ว แค่ยังไม่รู้ตัวต่างหาก
ก็เพราะฉันเป็นคนแบบนี้ ก็เพราะนิสัยแบบนี้ ก็เพราะฉันไม่คิดที่จะยอม
จะเข้ามาใกล้อะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ สายตาสั้นหรือไง ผมพาไปตัดแว่นไหม
ที่ผมเข้าไปใกล้เนี่ย ก็เพราะว่ากลัวว่าคุณจะไม่รู้ว่าผมชัดเจนแค่ไหน
พอเลยพอเลยไปกลับมันเถอะ
เดี๋ยว ผมขอยืมปากกาหน่อยที่คุณชอบพกไว้อะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ เอา
มันไม่แน่ใจ ก็ไม่รู้ถ้าฉันพูดไปทุกความในใจจะผิดไหม ถ้าฉันห้ามตัวเองต่อไปไม่ไหว
เป๊ะป่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกแบบเดียวกับฉันบ้างไหม
จริงดิ นี่มัน
ก็เพราะวันนี้ฉันให้เธอไปหมดทั้งใจ
องค์เจ้าพ่อมาโยมาเองเลยนะเนี่ย ผมจะรอดูนะว่าจะศักดิ์สิทธิ์อย่างที่คุณพูดไว้หรือเปล่า
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน เพราะผมผูกดวงไว้แล้ว ตัดไม่ขาด แยกไม่ออก ตลอดชีวิต
มันไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่รู้ถ้าฉันพูดไปทุกความในใจจะผิดไหม ถ้าฉันห้ามตัวเองต่อไปอีกไม่ไหว ก็ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกแบบเดียวกับฉันบ้างไหม เพราะวันนี้ฉันให้เธอไปหมดทั้งใจ
ไม่รู้เมื่อไหร่คุณอาทิตย์จะหาหัวหน้าเชฟคนใหม่ได้ซะทีอะ
ไอ้เทียน กูรู้แล้วเว้ยว่าใครควรจะเป็นเชฟให้มึง